ไว้ตูดหมึก อือหือพลาดเลย ถ้าเมื่อกี้ขี้นี่อดเลยเนี่ย อดดูหนูตอนขี้เลยลูก นะคำน้อยเนาะ คำน้อยเป็นช้างที่หล่อไหมลูก หล่อ เป็นช้างฉลาดไหมลูก ฉลาดไหมครับ คำน้อยฉลาดไหมลูก เดี๋ยวดึงพี่แอร์เข้าไปเล่นด้วยนะ เดี๋ยวผมดึงพี่แอร์เข้าไปเล่นด้วยนะ
ดูตีมือดังบับอะใครดูไหม
อืม
แต่ยืนตรงยืนเฉยยืนเฉยเขาจะเอาน้ำยืนเฉยยืนเฉยเขาจะเอาน้ำ
เอาอยู่เฉยๆเขาจะไปเอาน้ำเลยนะ
มันด้อมด้อมถ้าจะไปเอาน้ำ
ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น คิดว่ากลัวเหรอ ไม่ใช่สงกรานต์นะเธอ เพิ่งลอยกระทงเสร็จ
น่าจริงไปเอาน้ำมาเลย
เถิงเถิงมันเยอะ
<laughs> ชั้นเชิงเยอะใช่ไหมใช่ เขาบอกชั้นช้างนี่ฉลาดแล้วชั้นเชิงเยอะ ปัดหน้า
โอ้
อ่า
ไหน มอบลงก่อนมอบลงแม่เลย
อยากเล่น อยากเล่นอยากเล่น
ไม่เอา ไม่เอา เอา
คือหนูนะเล่นเบาๆของช้างนะลูกมันหนักสำหรับคนเลยนะลูกนะ <laughs> นะเบาๆของช้างเนี่ยคนน่ะหงายท้องเลยนะลูก
มาบองบองน้ำมาเร็วบองน้ำมา เอาลองน้ำมา
ไปเอาน้ำมาพ่นใส่พี่แอร์เลยไปไปบองมาลูกไป
มาหันตูดมาเป็นตูดมา มาลุงแย่ตูดให้มา
ฮัลโหล
เร็วแย่ตูดมาหันตูดมาลูก
<laughs>
เป็น เป็นตูดมาเป็นตูดมาเร็ว แย่ตูดแล้วนะเอาแย่ตูดแล้วนะเอาเอาทีเอา แย่ตูดแล้วนะเอาแย่ตูดมานี่แย่ตูดมาสิแต่จริงหันตูดมาสิเอาแย่ตูดแล้วนะเอา
เออแล้วเออ
เอาแย่ตูด
เอ้ยทำอะไรอะลูก ทำอะไรอะลูก
จริงหันตูดมาที่เบนมาที่เอาเบนมาที่แย่ตูดเอา
อ่าอะไรอะอะไรอะ
เอาเอา
หรอเก๊กหล่ออีกแล้ว
ตูดเอา เอาที่
เก๊กหล่ออีกแล้วลูก
แย่ตูดเอา
อ่านั่นนั่น
<laughs> สู้สู้ สู้พ่อโบสู้พ่อโบพ่อโบจะเอาไม้แย่ตูดแย่ตูดช้าง
เอาดิ เบลังมาดิเอาเบลังมาดิแย่ตูด
นี่แกล้งพี่แอร์แกล้งพี่แอร์แกล้งพี่แอร์
แย่ตูดแย่ตูด แย่ตูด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  เอาที่เอาที่เอาตูดมาที่เอาเอามาที่แย่ตูดเอาไปเอา
หันมาจริงด้วย
หันแล้ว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 
เออ เขาชอบแหย่ตูดเหรอ
แย่ตูด
ทำไมเขาชอบแหย่ตูด
แย่ตูด
นี่แน่
แย่ตูด
นี่แน่ชอบชอบ
ไปตูด
พ่อ
โอ้ยแต่
นี่เตะ เตะเลยลูกเตะเลยโอ้ยตายแล้วน่ารักจัง ตายแล้วน่ารักจังเลยลูกศึกศึกระหว่างพ่อโบกับลูก พ่อแย่ตูดลูกนะคะลูกก็จะเตะพ่อนะคะ
แต่ก็สูงนะพูดถึงถ้าเทียบกับเสาอ่ะ
สูงสูง แล้วก็ตอนที่ลุงโบมาครั้งที่แล้วลุงโบยังสูงกว่านิดหน่อยอะแต่วันนี้ลุงโบต่ำกว่าเยอะเลย
แลรอแลแลรอแล โลเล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 
อ่านอ่านแล้วทำไรล่ะใช่
โลเลโลเล งามันยาวเยอะนะ
ฮะ
งามันยาวเยอะนะ
เอ้ย
ใช่ ฝนงาเขาเรียกฝนงา
เฮ้ย เฮ้ย น้อย เสาสะเทือนไหม
โลเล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 
<laughs> อะไรนะ
เสาสะเทือน
โลเลโลเล
เหนื่อยเหนื่อย
โลเลโลเลเอาเอาแยกตูดเอาดิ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 เอาเอาแยกตูดเอานะ
ไม่มีเพื่อนเล่นอะเนาะถ้ามีช้างด้วยกันเขาก็เตะกันนะอย่างอย่างยายดอกแก้วกับแดนอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เตะกันไปก็เตะกันมาไอ้เอ้ยจะสู้จะสู้
เอาแยกตูดเอาหักตูดกันดิหักตูดกันดิ
สู้สู้สู้นะอันเนี้ยอันนะเอาเอาอย่าก้นแทงก้นแทงก้น ชอบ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 นี่
เอ้ยเป็นอะไรอ่ะ
นี่สะดุ้งไงสะดุ้งสะดุ้งเหมือนเหมือนแดนอะแดนก็จะให้
เอ้ย
นี่เป็นไง
โอเค
นี่สู้สู้เล่นกันเล่นกัน
หาง
ไอ้เจ้างาทองอะกับเจ้าเมคาก็เล่นกันอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เออเจ้างาทองเอางาไปแทงก้นน้องอะแล้วเจ้านั่นก็เตะ
ไม่หลังเขาสูงขึ้น
อืม
ใช่ เปลี่ยนสีแล้วเป็นสีทอง
เล่นเล่น อืมเล่นเก่ง
เออ
นี่ สู้นะพ่อสู้นะพ่อเดี๋ยว